นี่พี่มาจากที่ไหนครับพี่
เมืองกาญครับพี่
ขี่มาเองเลยเนาะ
ครับ
ออกมาตั้งแต่กี่โมงพี่
10 โมงครับพี่
โอเคครับอาการรถในวันเนี้ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงขี่มาไกลทำไมถึงอยากให้ผมแก้มันเป็นยังไง
ก็ทำตอนแรกมันไม่จบครับพี่แล้วทีเนี้ยมาแก้ปุ๊บแก้หาจุดไม่เจอครับก็เลยอยากให้มันจบจบสงสารรถแล้วพี่ขี่แบบเนี้ย
โอเคครับอันนี้เราทำ step ไหนมาครับพี่
ทำลูกกำลังหัดขับแคมแล้วก็ชุดข้างครับพี่
ก็คือทำมาเต็มเลย
ครับแต่วิ่งไม่ออก
โอเคครับอาการที่วิ่งไม่ออกนี่มันเป็นยังไงพี่
เป็นคือ ต้นขี่ไม่ได้ครับพี่ขี่สะดุดขี่ในเมืองเนี้ยมันฮืดปุกปักปุกปักปุกปักแต่ขี่พอรอบ60 70ไปมันลอยตัวแล้วไปขี่ได้พี่
โอเคครับก็คือว่ามันไม่เรียบมันไม่เนียน
ครับ ครับมันไม่เนี่ยแล้วก็คือปลายก็ไม่เดินพี่
และช่างที่เขาทำมาเขาว่าไงพี่
ก็เขาบอกว่ารถแต่งมันเป็นแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจแต่ผมเชื่อว่าผมดูคนอื่นมาคนอื่นเขาจบให้ได้ครับ
โอเคครับผมได้ครับโจทย์ที่ต้องการวันนี้ต้องการแบบไหนครับ
ครับ ครับพี่ ต้องการให้มันเนียนแล้วก็เพิ่มอัตรารอบปลายพอครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ หลังจากที่แก้ไขเสร็จแล้วพี่ไปลองขี่เป็นไงบ้างครับอาการ
ดีกว่าเดิมครับดีกว่าตอนที่มาครับอาการที่ว่าจะมารักษาคือหายครับแล้วก็ได้ของแถมคือปลายไปครับ
โอเคครับ happy นะครับพี่
happy ครับขอบคุณมากครับ
happy กดไลค์ให้ทีครับเข้ากล้องขอบคุณครับ
ไลค์ครับ ครับ